ความเป็นมนุษย์และการอยู่อย่างมีคุณค่าถ้าหากว่าไม่เบียดเบียนใครรักษาใจตนไม่ให้เวียนวนอยู่กับความชั่วต่างๆก็ยังถือว่าผู้นั้นยังพอที่จะเลื่อนงอกงามได้อยู่ชีวิตของคนเราจะมีความสุขสงบมันก็ต้องมีสิลประกอบไปด้วยตอนเริ่มต้นเอาแค่สินห้านี้รักษากายวาจาและก็ใจของตน ให้อยู่ในทั้ง5ข้อนี้ความดีก็จะประดับเข้าสู่จิตสู่ใจเพราะสิ่งทั้งห้าข้อก็บอกความดีว่าอยากถูกต้องไม่เบียดเบียนชีวิตคนและสัตว์ไม่พูดปดหมดเท็ดสาะเสียนินทาไม่ประพฤติผิดในกาบไม่ลักทรัพย์ยักยอกเอาทรัพย์ของผู้อื่นหรือโกงทรัพย์ของผู้อื่นมาเป็นของตัวเองไม่ดื่มสุราของมื่นเมาจนเสียสติ รากเง่าของศีลโดยแท้ก็อยู่ตรงที่ศีลห้าข้อนี่แหละจะศีลข้อไหนไหนมันก็เริ่มตรงที่ใจนี่แหละถ้าหากว่าใจของคนเราไม่มีศีลต่อให้ไปสมาทานศีลกับพระกับวัดที่ศักดิ์สิทธิ์ใดๆก็ตามสมาทานศีลมาสักสิบหนร้อยหนใจของตนไม่รักษาไปสมาทานศีลมามันก็เปล่าประโยชน์